สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตัดเย็บผ้าอีกเช่นเคยครับ วันนี้ตัดเย็บผ้าสบง เนื้อผ้าไหมแท้ครับ เป็นผ้าไหมบ้านทอมือ เนื้อหนามากเลยครับ ตัดเย็บยากครับ ผ้าไหมเนี่ย ราคาสูงทำยากทอยาก ตัดเย็บก็ยากครับ ต้องใช้ประสบการณ์ ใช้ฝีมือ ใช้ความละเอียดประณีตเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ ก็ได้วิชาความรู้การตัดเย็บสบงจีวรครับ ตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณรครับ ศึกษามาจาก ครูบาอาจารย์ครับ ท่านเมตตาสอนให้ครับ ผมก็ นำมา ปรับปรุงพัฒนาต่อยอด แล้วก็ ฝึกฝนนะครับ จนชำนิชำนาญ ตัดเย็บเป็นผ้าสบงจีวร เป็นผ้าไตร แล้วก็ผ้าบริขารอื่นๆนะครับ จนสามารถประกอบอาชีพได้นะครับ สบงผ้าไหมเนี่ยราคาผืนหนึ่งก็ ตกอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาทครับผมขึ้นอยู่กับราคาของผ้าไหมนะครับ ส่วนค่าตัดเย็บก็ ราคาประมาณ ส่วนค่าตัดเย็บก็แล้วแต่ความยากง่ายของงานครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทครับผม ผืนนี้เดิมทีเป็นผ้าสีขาวนะครับ ผมก็ รับย้อมให้ด้วยนะครับ ผมย้อมเป็นสีกลัก แก่นบวรสีวัดป่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับสีย้อมผ้านะครับ ผมก็มีจำหน่ายครับผม ในราคา หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อย บาทครับสำหรับสีย้อมไหม ส่วนสีย้อมผ้าฝ้ายมัสลินทั่วไปก็ราคา หนึ่งร้อย กรัม ราคา หกสิบห้า บาทครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อ มาได้ครับ หรือว่าจะส่งผ้ามาย้อมสีได้ครับผมก็คิดตามน้ำหนักผ้านะครับ หนึ่งขีดครับผ้าหนึ่งขีด ค่าย้อม แปดสิบ บาทต่อหนึ่งขีดนะครับ